นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับ ที่นายเศรษฐพุฒิ ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย จะกู้เงินหนึ่งล้านล้านอัดสภาพคล่องเข้าระบบ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกสี่ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับเศรษฐา ตอนนั้นยังไม่ได้เข้า ตอนนั้นเพิ่งจะเริ่มมั้งเพิ่งจะเริ่มกำลังจะเข้ามาการเมืองมั้งครับ หรือว่ายังไม่ได้เข้ามาคงจะคิดอยู่ว่า อยากจะมาทำอะไรให้บ้านเมืองนะ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกสี่ โอ้โห สองปีก่อนเศรษฐาหนุนแนวคิดผู้ว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยกู้เงินหนึ่งล้านล้านอัดสภาพคล่องเข้าระบบ เพราะนายกเศรษฐานี่แกก็จบเศรษฐศาสตร์นะครับทั้งตรีทั้งโทนะ นี่ ซัมมารี ขอบคุณไทยรัฐนะครับที่บันทึก บันทึกเรื่องนี้ไว้ เศรษฐาทวีสินสนับสนุนแนวคิดผู้ว่าแบงก์ชาติ กู้เงินอีกหนึ่งล้านล้าน อัดเข้าระบบ แก้หลุมลึกเศรษฐกิจไทย เศรษฐาทวีสินสนับสนุนสนับสนุน แนวคิดผู้ว่าแบงก์ชาติกู้เงินอีกหนึ่งล้านล้าน อัดสภาพคล่องเข้าระบบแก้หลุมลึกเศรษฐกิจไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนายเศรษฐาทวีสิน ประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่แสนสิริจำกัดมหาชนหรือสิริ กล่าวว่าหากย้อนหลังกลับไปเมื่อปี หกสาม ก่อนที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย คนปัจจุบันขึ้นดำรงตำแหน่ง ด็อกเตอร์วงเล็บด็อกเตอร์เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิ ผมได้อ่านบทสัมภาษณ์ของผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนก่อนด็อกเตอร์วิรไทสันติประภพ พูดถึงความกดดันในการตัดสินใจเชิงนโยบายของ ธนาคารแห่งประเทศไทยที่ท่านบอกว่าเป็นเรื่อง ที่นักธนาคารกลางต้องเผชิญตลอด เพราะมีทั้งผู้ได้รับประโยชน์และเสียประโยชน์ ต่างวาระกันไป รวมถึงการเห็นแย้งระหว่างฝั่งของรัฐบาล โทษนะครับมันมันเด้งนะ โอเคโทษครับ รวมถึงฝ่ายเห็นแย้งรัฐบาลกับธนาคารแห่งประเทศไทยถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถึงที่แม้ว่าทั้งสอง ฝ่ายจะมีเจตนาดีทั้งคู่แต่ย่อมมีความขัดแย้ง กันในบทบาท ของตัวเองเป็นที่ตั้ง เพราะนักการเมืองมีเวลาแค่สี่ปีในการบริหารประเทศต้องการสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ ในขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมีหน้าที่กำหนด ควบคุม กำกับนโยบายเพื่อสร้างเสถียรภาพ ระยะยาว ในสถานการณ์ปกติก็ว่ากันไปเพราะเรามีเวลา วิเคราะห์ชั่งน้ำหนักให้เหตุผลและเถียงกันไป เถียง ถกเถียงกันได้นานแต่ในสถานการณ์โควิดที่เราไม่เคยเจอมาก่อนและยังไม่เห็น ทางสว่างปลายอุโมงค์ นี่เป็นวิกฤตเปลี่ยนโลกที่ทุกฝ่ายต้องตัดสินใจให้รวดเร็วแม้จะวิเคราะห์ผล ได้ผลเสียไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการเตรียมพร้อมรับมือกับผลลัพธ์ของการตัดสินใจนั้นๆให้ได้ แม้ผลจะออก อย่างที่เราคาดหรือไม่ก็ตาม วิกฤตครั้งนี้เราได้เห็นหลาย ตัวอย่าง ของธนาคารกลาง ประเทศต่างๆที่ออกมาดำเนิน บทบาทเชิงรุกอย่างรวดเร็ว ส่วนหนึ่งผมคิดว่าคงได้บทเรียนจากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ ช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ก็คือปี สองห้าห้าหนึ่ง ถึง สองห้าห้าสอง นะครับ ที่ถูกตำหนิว่าขยับตัวช้าเกิน การมีการควักเครื่องมือต่างๆออกมาสนับสนุน สถาบันการเงินเพื่อ ให้พวกเขาสามารถประคองธุรกิจ เล็กใหญ่รอดพ้นสถานการณ์ไปได้ มีการแทรกแซงนโยบายทางการเงิน มีการเลื่อนใช้ข้อบังคับบางประการออกไปก่อน หรือแม้กระทั่งผ่อนคลาย ความกังวล มาตรการทางบัญชีบางอย่าง กระสุนทุกอย่างถูกนำมาใช้หมดณตอนนี้ อย่างเรื่องการปรับเพดานดอกเบี้ยมองย้อนไปปี ที่แล้ว ละช่วงที่หลายๆประเทศเจอโควิดหนักๆธนาคารกลางหลายแห่งลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ลงมาต่ำเป็นพิเศษ หลายประเทศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายจนติดขอบล่าง และใช้มาตรการ ทางการเงินพิเศษเพื่อผ่อนคลายต้นทุนการกู้ยืมเงิน เพื่อบรรเทาพิษโควิดเศรษฐกิจ ดูตัวอย่างดูอย่างธนาคารกลางสหรัฐ ที่เร่งปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบาย หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาอย่าง รวดเร็ว ศูนย์จุดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนมีนาคม หกสาม ทันที ที่เห็นว่า สถานการณ์โควิดเริ่มระบาดรุนแรง เมื่อต้นปี ที่แล้วเป็นตัวอย่าง พร้อมกับออกมาตรการ ผ่อนคลายเชิงปริมาณวงเล็บ คิว อี เข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาล เกือบ เจ็ดแสนล้าน ในขณะที่มีการอัดแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจ กว่า สองจุดสาม ล้านล้าน เหรียญลงไปพร้อมกัน ขณะที่ประเทศไทยเองมีเสียงเรียกร้องมาโดยตลอดให้ปรับดอกเบี้ยนโยบาย ลงเพื่อลดภาระผู้กู้ แต่ทางธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ยังยืนการว่าต้องมองรอบด้าน แม้ประชุมล่าสุดกนง.ก็เริ่มแตกเสียง เสียงแตกสองในเจ็ดอยากให้ลดดอกเบี้ยได้แล้ว แต่ส่วนน้อยยังแพ้มาก แต่เสียงส่วนน้อย ยังแพ้ส่วนมากกว่าจะได้ลุ้นประชุมครั้งต่อไป เรื่องปรับดอกเบี้ยเงินก็จะออกจากกระเป๋าคนไปอีกเท่าไหร่แล้ว แต่ยังมีความหวังครับ ที่จะได้เห็นผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย คนปัจจุบันออกมา พูด ชี้นำเมื่อกลางเดือน ถือว่าได้ใจ ผมพอสมควร โดยเฉพาะ เรื่องการแนะว่า รัฐบาล โอ้โหนี่ฮะนี่ นี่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  ขีดเส้นใต้ไว้เลยนี่ครับ รัฐบาลควรต้องกู้เงิน เพิ่มเข้าไปในระบบ อย่างต่ำหนึ่งล้านล้าน เพื่อกลบหลุมรายได้ที่จะขาดหายไป โดยท่านให้เหตุผลนะตอนนั้นคุณเศรษฐายังทำธุรกิจนะ แกก็คงสงสารลูกบ้านมั้งแกขายบ้านเนาะ ลูกบ้านก็เป็น คนซื้อบ้านก็เป็นภาระดอกเบี้ยในการจ่ายธนาคารโอเคผมต่อนะครับ โดยท่านให้เหตุผลเพื่อผ่อนคลายความกังวลไว้ชัดเจนว่าการกู้เงินเพิ่มเติมของภาครัฐจะช่วย ให้ จี ดี พี กลับมา โตใกล้ศักยภาพเร็วขึ้น และจะทำให้ สัดส่วนหนี้สาธารณะ ต่อ จี ดี พี ในระยะยาว ปรับลดลง เร็วกว่ากรณีที่รัฐบาลไม่ได้กู้เงินเพิ่ม ซึ่งเป็นการตอกย้ำหลายๆเสียง รวม ผมเอง ด้วยที่อยากเห็นรัฐบาลดำเนินการเรื่องนี้ นี่นะครับนี่คือเศรษฐพุฒิพูดเองนะครับแฟนรายการ <laughs> นี่พูดเองเลย นายกเศรษฐาในตอนนั้นทำธุรกิจบอกว่า และที่ และที่ช่วย เป็นการสร้างความหวังให้ผู้ประกอบการทั้งหลายซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างก็คือมาตรการ พักชำระหนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตัดภาระ ผ่อนชำระหนี้ที่มีสินทรัพย์เป็นหลักประกัน ชั่วคราวคาดว่าส่วนใหญ่ จะเป็นกิจการโรงแรม ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นธุรกิจ ท่องเที่ยวอุตสาหกรรมหลัก จี ดี พี ที่โดนอย่างจัง รวมถึงกิจกรรมกิจการอื่นๆเช่นโรงงานร้านอาหาร รวมทั้งมาตรการพักชำระหนี้สองเดือนที่เป็นการ เร่งช่วยเหลือเฉพาะหน้าสำหรับลูกหนี้รายย่อย และลูกหนี้ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ ท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้ทิ้งท้าย ถึงมาตรการก๊อกสอง ที่ออกมาน่าจะช่วยได้จริงอย่างคอนเซปต์ ลูกหนี้สบายตัวเจ้าหนี้สบายใจ ที่จะปรับภาระการจ่ายหนี้ให้สอดคล้องกับรายได้ที่ต่ำลง รวมถึงการปรับโครงสร้างหนี้เพื่อดูแลลูกหนี้ที่เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วให้ทันการซึ่งผมซึ่งผมก็คือคุณเศรษฐาเนี่ย เป็นคนหนึ่งที่ตั้งหน้าตั้งตารอว่า Action Plan ที่ชัดเจนออกมาเมื่อไหร่ก็หวังว่าจะไม่ช้าเกิน การเหมือนปรับภาระดอกเบี้ยนะครับ อ๋อก็เกาเหลากันมาก่อนเนาะถ้าดูจากตรงนี้นะ อย่างที่บอกผมว่าเป็นเรื่องดีมากๆที่เห็นท่านผู้ว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาพูดนำเสนอและชี้นำ แนวคิดใหม่ๆเพื่อช่วยกันผลักดันมาตรการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจองค์รวม ท่านเป็นเสียงหนึ่งที่มีน้ำหนักพอที่รัฐบาล ควรให้ความสนใจรับฟังและนำไปพิจารณา ขอฝากอีกนิดเดียวครับ นโยบายการเงินที่ธนาคารแห่งประเทศไทยดูแลก็อยากให้มีการตัดสินใจรวดเร็ว ฉับไวเกิดเป็น action ได้ทันทีรวมถึงการชี้นำ action ของรัฐบาลในนโยบายการคลัง อยากให้ท่านจี้ไปลงรายละเอียดแนะนำ action ในมือของท่านเลย ตอนนี้เราอยู่ในสงคราม ผมคิดว่าไม่มีทางเลือกต้องถือว่าเป็นบทบาท ของ ธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะก้าวข้ามเส้นนโยบายการเงินการคลัง เพราะสองเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่แยกกันไม่ขาด ก็นายกเศรษฐาก็ ปลดไปเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ถ้าทำได้นะครับปลดเลย เพราะรู้สึกทำงานช้า แล้วก็ไม่สนับสนุนแนวคิดแบบประชาธิปไตย ที่จะสร้าง ความสุขให้พี่น้องประชาชนหกสิบหกล้านคน ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษบันทึกไว้ครับอังคารยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบโมง ห้าสิบสามนาทีตามเวลาประเทศไทย ขอบคุณทุกข่าวที่ผมได้อ่านขอบคุณแฟนรายการทุกท่านนะครับฝากแชร์ออกไปด้วยครับผมสวัสดีครับ